วันนี้ผมขอนำเสนอระบบ E-BIKE ที่ติดลงในจักรยานนะครับผม เชิญครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำเสนอนะครับ ชุดระบบมอเตอร์ Mid Drive นะครับ ที่ติดตั้งแทนชุดเดิมได้เลย สามารถติดตั้งในรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผม เลือกความแรงของมอเตอร์ได้ แบตเตอรี่ built-in สวยงามครับ ตรงตำแหน่งของตัวขากระติกกระติกน้ำ มีหน้าจอมาให้เสร็จครับในเซ็ต พร้อมปุ่มควบคุมและสวิตช์คันเร่ง เดี๋ยวเราเปิดจอดูกันนะครับ นี่จอสวยงามมากครับผม ตรงนี้ก็จะมีปุ่มปรับเพิ่มความแรงของมอเตอร์นะครับ ปรับได้ถึง เก้า ระดับครับ แล้วแต่ว่าเราอยากได้ความเร็วประมาณไหน พร้อมด้วยสวิตช์คันเร่งนะครับ ถ้าเราไม่ปั่นเนี่ย เราก็กดปุ่มนี้ได้ มอเตอร์ก็จะขับเคลื่อนโดยอัตโนมัติครับ แต่โดยปกติเราก็จะต้องปั่นไปด้วยมอเตอร์ถึงจะทำงานครับ ดูภาพรวมครับ สวยงามหล่อลงตัวครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ นี่เราไปลองขี่กัน นี่ผมขี่เบาๆเองนะครับผม ความเร็ว สามสิบ ถึง สี่สิบ นี่แทบไม่เหนื่อยเลยนะครับ ในระดับ แปด ครับผม นี่คือตารางมอเตอร์นะครับ สามารถขอรูปชัดๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ให้นะครับผม รถที่มาใส่วันนี้ก็คือ Trek ครับ Dual Sport สาม นะครับผม หล่อลงตัวครับผม ทั้งหมดในงบ หกหมื่น กว่าบาท คุ้มสุดๆครับผม อยากลองขี่ก็แวะมาได้นะครับ เซียนไบค์ยินดีต้อนรับครับผม